ก็สรุปหลังเกมครับ เป็นทางฝั่งของ จี เอส Caltex ครับ สามารถชนะ ไอ บี เค ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับ ส่งผลทำให้ตอนนี้ตัวทางฝั่งของ จี เอส Caltex เองนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่หกนะครับ เขาไม่ได้อยู่อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ส่งผลดีครับ ให้ทางฝั่งของ ไฮพาสของเราครับ ยังมีโอกาสลุ้นครับเพื่อนๆ ยังมีโอกาสลุ้นใน การเป็นอันดับที่สี่ได้ครับ ตรงนี้ครับนี่ครับเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งของ ไฮพาสเนี่ยมีอยู่สี่สิบสี่แต้มใช่ไหม ไอ บี เค เนี่ยมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้มนะครับซึ่งจำนวนชนะเนี่ยครับไฮพาสชนะสิบหก ไอ บี เค ชนะสิบห้าหมายความว่าในเกมถัดไปครับในการที่ไฮพาสจะเจอกับเลสปาร์คเนี่ยในวันพุธนะเพื่อนนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับในวันพุธห้าโมงเย็นนะครับไฮพาสเจอกับเลสปาร์คถ้าไฮพาสเก็บสามแต้มได้สามแต้มนะที่นี้คือชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง จะจบ top four ทันทีครับนะตรงนี้ก็ต้องพูดกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่ในกำมือของไฮพาสแล้วครับอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถเอาชนะเลสปาร์คได้หรือไม่ นะครับจะชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ได้หรือไม่ถ้าชนะได้เนี่ยก็จบ top four ได้ครับ ไอ บี เค เต็มที่แล้วครับเพียงแต่ว่า แหมก็ก็ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้วันนี้ครับมีจังหวะที่ ไอ บี เค ทำได้ดีนะแต่ว่าทาง จี เอส Caltex ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับณวันนี้นะครับก็เลยทำให้เนี่ยครับตารางคะแนนออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับทำให้ทางฝั่งของ อ่า ไฮพาสมีโอกาสแล้ว จี เอส Caltex เองพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อไฮพาสนะเพื่อนนะคือเรามันเป็นผลพลอยได้นะครับเขาก็ทำเพื่อตัวเองแหละครับทำให้ตอนนี้พวกเขาก็ไม่จมบ๊วยแล้วนะครับอยู่ใน อันดับที่อันดับที่หกนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาต้องไปลุ้นฮุนไดกับ เอ ไอ Paper นะครับที่จะเจอกันในวันอังคารนี้เขาก็ต้องไปลุ้นให้ฮุนไดเนี่ยชนะ เอ ไอ Paper ให้ได้นะครับก็ไม่ให้ เอ ไอ Paper มีแต้มเป็นดีที่สุดจะได้ไม่ต้องไปไปวัดอะไรกันกันกันมากมายนะครับเพราะเขาลุ้นให้ฮุนไดชนะ เอ ไอ Paper แบบที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง อะไรแบบนี้น่าจะโอเคที่สุดนะครับถ้าแบบชนะ สามสอง เดี๋ยวมันจะมีแต้มเท่ากันเดี๋ยวมันจะต้องไปวัดอะไรกันวุ่นวายนะในมุมของโอ๊คคือถ้าเป็นแฟน จี เอส เนี่ยก็อยากให้ทางฝั่งของฮุนไดเนี่ยชนะไปเลย สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะครับส่วนไฮพาสของเราทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือแล้วอยู่ที่ว่าจะสามารถที่จะเอาชนะเลสปาร์คได้หรือไม่ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเป็นมันมันมันมีสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่า ทางฝั่งฮุนไดเองนะครับถ้าเกิดวันที่เจอกับ เอ ไอ Paper เนี่ยฮุนไดเกิดแพ้ขึ้นมาสมมติฮุนไดแพ้นะฮุนไดก็จะอยู่อันดับที่สามเนี่ยเพื่อนๆนะครับต่อไปต่อให้ทางฝั่งของเลสปาร์คแพ้ทางฝั่งของไฮพาสเนี่ยเลสปาร์คเองก็มีโอกาสที่จะ เป็นที่สองอยู่แล้วเอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดฮุนไดแพ้วันวันอังคารขึ้นมานะครับแล้วก็วันพุธต่อให้เลสปาร์คแพ้ไฮพาร์พวกเขาก็จบที่สองอยู่ดีก็มีโอกาสที่จะเป็นเป็นทางด้านของตัวสำรองลงมาก็ได้ซึ่งมันมันก็มันเป็นผลกระทบลูกโซ่กันไปหมดอะไรแบบนี้เพื่อนๆแต่ว่ามันก็มันก็พูดลำบากนะใจหนึ่งเราก็เชียร์ฮุนไดเพื่อที่ว่าอยากให้ฮุนไดจบที่สองจะเป็นอะไรที่ work กว่านะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยในในรอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมที่จบอันดับที่สองเนี่ยจะถ้ามันไปถึงเกมที่สามในรอบรองนะจะมีโอกาสเป็นเจ้าบ้านสองเกมไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ที่ที่มองว่ามีความได้เปรียบมากกว่าถ้าอ้างอิงจากฤดูกาลที่แล้วนะเพราะฉะนั้นนกมองว่าในเรื่องตรงนี้มันก็แพ้กันไม่ได้ด้วยกันทุกทีมครับไม่ว่าจะเป็นในวันอังคารที่เจอกันระหว่างฮุนไดกับทางด้านของ เอ ไอ Paper นะ แล้วก็วันพุธที่ไฮพาสเจอกับเลสปาร์คสนุกแน่นอนครับแต่ว่าผลการชนะตรงนี้มันทำให้ทางฝั่งของไฮพาสยังมีลุ้นครับเพื่อนๆยังมีลุ้นจบ top four แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือนะคือคุณชนะเก็บสามแต้มให้ได้คือจบนะครับก็ก็ดีกว่าดีกว่าคือวันนี้ถ้าเกิด ไอ บี เค เก็บได้หนึ่งแต้มเนี่ยจบเลยนะเพื่อนๆ จบเลยนะครับ ไอ บี เค เนี่ยเป็น สี่แปด เรา สี่สี่ เนี่ยไม่ทันอยู่แล้วด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ในเรื่องของ ฟอร์มและผลงานของ จี เอส Caltex วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวโอ๊กดูให้นะครับว่า คะแนนรายบุคคลวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะซินวา เอ็ม วี พี ไปครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรคุณแม่ซินวาเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าตบแบบเน้นๆตบแบบไม่บรรยะบรรยังเลยทีเดียวซึ่งวันนี้ครับซินวาทำไปสี่สิบหกแต้มครับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จเนี่ย สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นทางด้านของโซยอนนะครับแปดแต้มแล้วก็ทางด้านของควอนมินจีแปดแต้มนะครับแล้วก็มีบิดทุยวันนี้บิดทุยหกแต้มนะครับอ่ะก็ถือว่าผลงานแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วซินวาถือว่าเป็นหัวใจหลักจริงๆวันนี้สี่สิบหกแต้มนะเช่นเดียวกับ ไอ บี เค ครับ ไอ บี เค ก็เป็นทางด้านของวิกตอเรียดันชาร์กนะครับกดไปยี่สิบหกแต้มเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเอาก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการสรุปหลังเกมแล้วก็โอกาสครับในการลุยต่อไป นะครับของทางด้านไฮพาสนะครับวิเคราะห์กันตรงนี้ นะครับถามว่าไฮพาสเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะทางฝั่งของเลสปาร์คไหมในมุมมองของโอ๊กเนี่ยถ้าเลสปาร์คมาตัวจริงก็แอบลำบากนะเราก็ต้องพูดกันตามตรงนะตรงนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าตัวทางฝั่งของเลสปาร์คเนี่ย ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแต่ว่าทีเนี้ยก็อย่างที่โอ๊กบอกไปตอนแรกครับเราจะต้องไปดูด้วยว่าณตอนนั้นที่เจอกันนะครับในวันพุธเนี่ยทางฝั่งของเลสปาร์คเนี่ยการันตีการจบอันดับที่สองหรือเปล่าถ้าจบอันดับที่สองนะครับการันตีได้ว่าจบอันดับที่สองแล้วเนี่ยมีโอกาสที่พวกเขาจะส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมาครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง เก็บตัวผู้เล่นไว้นะครับในอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดในลักษณะตัวจริง ถ้าสำรองมาเนี่ยไฮพาสมีโอกาสแน่ๆ แต่โอ๊กว่าดวงไฮพาสเนี่ยเหมือนจะตัวจริงจะโดนตัวจริงยังไงก็ไม่รู้เพราะโอ๊กเชื่อว่าเกมวันอังคารเนี่ยฮุนไดโอ๊กเชื่อว่าฮุนไดน่าจะผ่าน เอ ไอ Paper ได้นะครับซึ่งเป็นเกมที่เดือดนะตัวฮุนไดเองเนี่ยก็ลุ้นที่จะจบอันดับที่สองต้องชนะ เอ ไอ Paper ให้ได้ส่วน เอ ไอ Paper ต้องลุ้นชนะเพื่อที่จะไม่จบอันดับสุดท้ายให้ได้เหมือนกัน นะครับเกมนั้นน่าจะเดือดแล้วเกมนั้นแหละมันจะเป็นตัวที่บ่งชี้เลยครับว่าเลสจะมาชุดใหญ่หรือจะมาชุดเล็กเกิดถ้าฮุนไดไปแพ้ขึ้นมาเนี่ยอ่าเลสก็ชิวๆแล้วยังไงก็จบอันดับที่สองชัวร์ๆไม่มีเหตุผลที่เขาต้องใช้ผู้เล่นตัวจริงลงมานะครับเพราะว่าด้วยเข้าเลขที่เลขที่หกแล้วอะไรแบบนี้ผู้เล่นบาดเจ็บง่ายมากเพื่อนๆเพราะฉะนั้นว่าไม่มีเหตุผลที่เขาจะจะส่งผู้เล่นตัวจริงถ้าพวกเขาการันตีนะครับการได้อันดับที่สองในรอบเก็บคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็ต้องดูคู่ฮุนไดด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนั้นเนี่ยเราก็มาว่ากันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ตัวเราอะเชียร์ฮุนไดอยู่แล้วโอ๊กว่าฮุนไดเนี่ยจบอันดับที่สองเนี่ยดีกว่าจบอันดับที่สามส่วนเลดปาร์คจะมาชุดใหญ่ชุดเล็กเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าไฮพาสสู้ได้โอ๊กเชื่อว่าไฮพาสสู้ได้ไปวัดกันตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรที่สนุกนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งว่าฮุนไดเนี่ยเดี๋ยวแข่งวันอังคารห้าโมงเย็นแล้วก็เป็นทางฝั่งของเลสปาร์คกับไฮพาสเนี่ยแข่งวันพุธห้าโมงเย็นก็สืบเนื่องรัวๆกันไปนะครับร่วมเชียร์โมเมแล้วก็ทีมของน้องสองกันได้เนาะอ้าววันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับนิวเกอร์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ